สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวนะผม ตัวที่ทุกคนไม่อยากได้ แต่แม่งก็เสือกเปิดได้นะผม อย่างเช่นผมเนี่ย <laughs> ไม่อยากได้แต่เสือกเปิดได้นะผม อาเดรียนนะ โอ้โห ไหนๆก็มาแล้ว คนก็ไม่อยากได้เยอะ แล้วคนก็เปิดได้เยอะด้วยตัวเนี้ย <laughs> เปิดได้อาเดรียนซะส่วนใหญ่นะ คนส่วนมากนะผม อาเดรียน อาเดรียน เป็นคนที่นะ ทุกคนไม่อยากได้กันนะผม แต่ผมก็เปิดได้เฉย มา ลองรีวิวดูดิ ว่าจะโดนยิงกี่ลูก เข้ากี่ลูก เซฟได้กี่ลูกนะฮะ เรามาดูค่าพลังคร่าวๆ ว่าการกระโดดเป็นยังไงซิ พลังการยิง เก้าสิบสาม เยอะอุ้ย กระโดด เก้าสิบสามเลยเหรอ กระโดด เก้าสิบสาม สเตเกน เก้าสิบเอ็ด สเตเกน เก้าสิบเอ็ด นะ นอยเออร์ เก้าสิบเอ็ด เดี๋ยว กระโดดดีว่ะ นอยเออร์ ที่ผมใช้อยู่ ที่ผมใช้อยู่ เก้าสิบเอ็ด อาเดรียน เก้าสิบสาม เฮ้ย มันก็มีดีของมันนะ เอาจริง มันก็โดดเด่นเรื่องการกระโดดนะ โดดเด่นเลยนะ อาเดรียน นะ กระโดด เก้าสิบสาม ก็โดดเด่นนะ แต่ skill โกเนี่ย ค่าพลังโกก็ลดน้อยลงไปนะผม <laughs> ลดน้อยลงไปค่อนข้างต่ำนะฮะ แต่ก็ต้องลองจับใช้ดูนะผม แต่กระโดดดีนะเว้ย ใช้เล่นนะ มา จับลง Open Challenge นะผม โดนยิงกี่ลูกนะฮะ เสียได้กี่ลูก วันนี้ผมจะเล่นแบบเต็มที่แล้วกันนะ จะเล่นแบบเต็มที่ไม่ปล่อยให้โดนยิงแล้วกัน <laughs> นะ เล่นแบบเต็มที่เลยแล้วกัน โดนยิงกี่ลูกก็โดนนะ อยู่ที่จังหวะแล้วทีนี้ Open Challenge โอ้โห Challenge ที่สอง ยิงสามลูกยังไม่เสร็จเลย นะโอเคผมมา Challenge Open Challenge อาเดรียน อาเดรียน ใครได้มั่งตัวนี้ <laughs> ใครเปิดได้ตัวนี้มั่งนะผม เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะฮะ อาจจะดีก็ได้นะ กระโดดนั่ง เก้าสิบสาม กระโดดเยอะนะ เก้าสิบสามนะ สเตเกน เก้าสิบสอง มีตัวอื่นป่ะ ตัวอื่นยังไม่รู้เลยว่ากระโดดเท่าไหร่ แต่เยอะกว่าสเตเกนแน่นอนกระโดดเนี่ย แต่ค่าพลังอื่นก็น้อยกว่าอยู่แล้วนะฮะ <laughs> เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะ อาเดรียน เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง เป็นกูของ อ่า ลิเวอร์พูลนะฮะ กูเรามาเช็คความฟิต อุ้ย สวย <laughs> สวยงามชุดนี้นะฮะ ไป อาเดรียน อาเดรียน นะผม จะเจ็บ จะเก็บ clean sheet ได้หรือเปล่า หรือจะโดนยิงกี่ลูกนะฮะ โอเคผมมา
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
อาเดรียน แมตช์ที่หนึ่งนะผม ขอสัก สองแมตช์แล้วกันนะ สองแมตช์เหมือนเดิม นะ รีวิว สองแมตช์เหมือนเดิม
Conditions are absolutely splendid,
อาเดรียนแมตช์ที่หนึ่ง
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
จะขอ เล่นแบบเต็มที่แล้วกันนะ จะขอเล่น แบบเต็มที่ไม่ปล่อยให้ยิงละ
Why wouldn't they?
อยู่ที่ดวงของมันแล้วทีเนี้ยว่ามันจะโดนยิงหรือเปล่านะ
It is an ideal circumstance for
มาที่
Abraham.
เออเบอร์ยิงติดเซฟโอเคนะผม
He's pulled off a fine save.
นะเนี่ยมีท่าดีใจด้วย
Oh, that's a sparkling save.
โดนไปหนึ่งลูกครับผม เซฟไปหนึ่งฮะ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ยิงหนึ่งเซฟหนึ่งครับผมมา อันนี้คือผมผมเล่นเต็มที่นะ ผมไม่ปล่อยให้ยิงแล้วนะ ออกมาตัดบอลดีเฮ้ย
Repelled by the keeper.
ใช่เล่นปะ ออกมาตัดบอลด้วยนะฮะ ซานโช เมสซี่ อับราฮัม
Abraham.
แทงมาเออเบอร์ลูกนี้
He spotted the run.
เออเบอร์ยิงโอ้ย
Chance!
ชนเสาครับผม
Great build-up. It all deserved a better ending.
เสายัง ช่วยไม่ได้ นะฮะ
That was created because of
นะผม เสายังช่วยไม่ได้ก็ถือว่ายิงไม่
good lively movement, which pretty much dictated the pass.
ตรงกรอบเลยกันนะ ก็ถือว่ายังไม่ได้เซฟนะฮะ ยิงไม่ตรงกรอบก็ถือว่ายังไม่ได้เซฟแล้วกัน โอเคผมสองศูนย์นะแมตช์นี้
The referee brings it to a close.
ก็ โดนยิงตรงกรอบแค่หนึ่ง ครั้งก็เซฟหนึ่งครั้งแล้วก็ออกมาตัดบอล
He heads down the tunnel, swaying with satisfaction.
ได้หนึ่งนะฮะ อาเดรียนนะ ผม
Team has carried out his instructions to the word.
แมตช์นี้นะ ก็ไม่โดดเด่นเท่าไหร่ เพราะว่ามัน
They have got their win.
มันไม่เต็ม ที่ทุกคน
Your thoughts on today's game then, Jim?
โกมันรีวิวยากพอ
There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
สมควรนะ ฮะ ก็ได้หกอยู่นะ ได้หกนะดีกว่าเมสซี่อีกนะฮะ
That eases the pressure on the strikers who can afford
ได้หกอยู่นะ เดี๋ยวแมตช์ต่อไปผมจะแบบจัดทีม จัดทีมไทยเลยแล้วกันนะครับผม จัด full team ไทยลงเลยแล้วกันนะฮะ จัด full team ไทยแล้วก็เป็นอาเดรียนจับโกแล้วก็ก็ก็แล้วกันนะฮะ ให้มันเด่นที่สุดในทีมอะ ดูซิว่ามันจะเซฟหรือเปล่านะฮะ ผมก็เล่นเต็มที่เหมือนเดิมในชุดทีมไทยนะฮะ กองหลังก็จะไม่ไม่แน่นมากนะครับผม มา เรามาโอโอ open สาม <laughs> challenge สามนะฮะ แล้วก็จัดเป็น full team ไทยนะฮะ แล้วก็ดึงอาเดรียนลง โอเค อาเดรียน เก้าสอง เก้าสอง อยู่ไหนฮะ อยู่นี่ ประมาณนี้นะครับผม เราดูว่า กองหลังอ่อนแล้ว กองหน้าของเขาจะบุกมายิงเลยนะผม โอเคครับผม แมตช์ที่สองฮะ
Well, what a lovely, lovely day.
แมตช์ที่สอง แมตช์ที่สองน่าจะรู้นะ
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
ผม น่าจะรู้แล้ว แต่มันโดดดีนะ ผมชอบนะ
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
โดดเยอะ แล้วก็ออกมาตัดบอลสไตล์นอยเออร์นะฮะ ผมก็ ชอบว่ะ เอาจริง ออกมาตัดบอลน่ะ
They've been talking about this one for a breakaway. He's through the middle.
มาผม หลุดมาอย่างนี้ อาเดรียนจะเซฟได้หรือเปล่าฮะ อาเดรียนเซฟโอ้โห
Shapes to shoot!
มันเป็นบอลขาวยิงไง
Oh, he's managed to get it all wrong.
อือหือ ผมต้องจัดทีมใหม่ อีกแล้ว
Well, there are a few pockets of space that are being exploited and they need filling.
นะสองนัด ไม่น่าพอนะผม มันเป็นบอล ขาวยิงไงแบบนี้
Is left us hoping that someone can step up and produce something a little...
มาผมมาติเนสใช่ปะ มาได้ฝั่งนี้ยิง อุ้ย
Martinez!
พอได้ครับผมเซฟไปหนึ่งที ฮะ
Oh, that's a terrific save from the keeper.
เซฟ ไปหนึ่งที โอ้
Martinez is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
ได้เรื่องลูกฮุกด้วย นั่นน่ะ
A lovely little footballing moment.
เป็นลูกติด skill ด้วยนั่นน่ะ มา เซฟไปหนึ่งฮะ เซฟไป หนึ่งอู้ยโดดสวยนะผม
Shapes for an overhead.
โดดสวยแต่ยังไม่ได้เซฟ นะฮะ
Come off, but an audacious effort. Oh, that's fantastic improvisation he showed there.
มาพอได้อยู่ พอได้อยู่ อาเดรียนไม่ แย่
Adjusted himself very quickly, but
อาเดรียนไม่แย่ ดีนะกระโดดเก้าสามกระโดดเยอะนะฮะ
it's rare that they come off.
ไม่แย่ ไม่แย่ ถ้ากระโดดต่ำเนี่ยจบเลย
From the manager During the break and off.
ยิงก็สบายครับผม ผมว่าก็ดีนะอาเดรียน
For a moment, time stood still.
ไม่แย่ นะ ไม่แย่นะ
Really was just waiting to pounce on any slip up foot.
ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ อย่างนี้มันก็ยิงยากเหมือนกันแหละ คนยิงอ่ะมันยิงยาก
Martinez.
โดนยิงก็นี่
And Martinez!
ก็จับได้สบาย
Oh, that's a fine save!
นะหรือว่ามัน มันเป็นคนที่มันเป็นไอคนยิงมัน
As test goalkeeping, the keeper just received an A plus grade.
เป็นบอลขาวด้วยแหละ เพราะ ว่า จัดทีมไว้ต่ำไง
Towering header!
โอเคผมจบฮะ
The whistle has gone and it is all over.
เกม สองว่ะ เกมสองนะฮะ
Terrific contest.
ก็เจอบอล ขาวยิงก็
Really might have tipped either way. The margins were tiny.
สบาย มันก็ต้องสบายอยู่แล้วบอลขาวนะฮะ
Just a goal in it.
มาเม็ดสามต้องมาแล้วว่ะ
Was enough.
เม็ดสามต้องมาแล้วทุกคน เม็ดสามต้องมาแล้ว อืม อย่างงี้ไม่ไหวว่ะ รีวิวยากเหลือเกินกูเนี่ย นะ ถ้าจะเล่นเต็มที่นี่รีวิวยากนะ ต้องปล่อยให้มันยิงว่ะ แต่ก็เดี๋ยวเละอีกแหละ เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีอย่างนั้นอีก <laughs> มา ชุดใหญ่ไปเลยนะผม อาจจะเล่นจับโกเหมือนเดิมฮะ เหมือนแมตช์แรกแต่จะเอามือนิดหน่อยแล้วกันนะ แบบปล่อยๆให้ยิงอ่ะนะผม แบบปล่อยๆให้ยิงอ่ะ จะได้ดูว่ามันโดดมันอะไรหรือเปล่านะฮะ อย่างเงี้ยไม่ไหวว่ะ รีวิวยากนะผมกู โอเคผมมาเกมที่สามแล้ว
Well, we have the most perfect day for you.
น่าจะจบที่ เกมนี้นะฮะ
A warm hello in every sense of the word.
น่าจะจบที่เกมสามนั่นแหละนะผม มาสอง เกมแรกก็
The sun is out and football has
ลองๆกันไปนะ ก็
a special place on this most idyllic of days.
ยังไม่เสียประตูนะ สำหรับสองเกมแรกนะผม ยังไม่เสียประตู
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
แต่ก็มันก็ นะ ผมเล่นเต็มที่ไงก็ก็ยิงยาก อีกฝั่งตรงข้ามก็ยิงยากไปหน่อย
and it means so very, very much.
นะ
The scene could not be more beautiful.
มาอย่างงี้มา โอบาอย่างเงี้ย อันนี้ผมเต็มที่นะแต่พลาดเอง
Real chance!
อือมา ปฏิกิริยาดี เซฟไปหนึ่งฮะ ลูกเมื่อกี้ เซฟไปหนึ่ง ยิงหนึ่งเซฟหนึ่งแล้วนะผม จะปล่อยไว้ก่อน เออ อย่างเงี้ย ปล่อยเลย
Tries to get it forward quickly.
ให้มันหลุด โอเค อุ้ย
He's got through.
เห็นข้อดีแล้วหนึ่งนะฮะ
To safety.
ข้อดีหนึ่งครับผม
Kimmich plays it forward.
ออกมาตัดบอลสไตล์นอยเออร์ฮะ จะ มีพลาดบ้าง
Intercepted, and that will come to nothing.
อะไรอย่างเงี้ยนะผมมา ฟอร์ลัน โอบาเม ยัง
Could be a chance.
ยิงอุ้ย
It's one!
ลูกนี้ได้ โดนยิงฮะ
He's done it!
แต่แต่ชอบตรงออกมาตัดบอลป่ะ ได้นะ แต่อย่างนี้แต่จอดลูกนี้โดนนะผม
Time and space aplenty.
เนี่ย ยิง สองเข้าหนึ่งฮะ
He's going to go for this. Aubameyang was the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
ยิงสองเข้าหนึ่ง
I think he was gifted that goal. His reputation should have been warning enough for him.
มาสิพอแล้วผม ประมาณนี้โอเค เสียบอล ปล่อยบ้าง แบบเนี้ยสไตล์เนี้ยอ่ะ ปล่อยบ้าง ฟอร์ลัน มาอย่างนี้
He's had he's gone for it!
ติดกล้องหลังฮะ
And the second time!
ยิงอุ้ย อันนี้ถือว่าไม่ตรงกรอบ ไม่นับว่าเซฟแล้วกันนะ
Decent enough try.
ก็ยัง
Aubameyang certainly could have
ยิงสองเข้าหนึ่งอยู่นะ ผมแต่ลูกแรกก็เซฟสวยนะ
and should have made more of that.
แล้วก็มีออกมาตัดบอลด้วยนะฮะ สไตล์นี้ ฟอร์ลัน
Forlan.
โอบาเมยังต้องยิงเลย
It's Aubameyang. And Aubameyang!
โอ้โห แต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่านะ
Absolute pile driver!
แต่ไม่ดีก็คือออกมาตัดบอลนั่นแหละนะฮะ
Sumptuous finish, an absolute joy!
ถามว่าเซฟได้ไหมลูกเมื่อกี้ ก็เซฟยากพอสมควรนะฮะ
And already they're looking to run away with it.
ก็เซฟยาก แต่ถ้าเซฟได้นี่ก็ god เลยนะ ถ้ามันเซฟได้คือมัน
Well, that defence just wasn't expecting their mid.
god เลยนะ เทพเลยนะฮะ ยังมีอะไรที่แบบโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว
Now it's Forlan.
เอเดนเชโก้ยิงเรียบร้อยครับผม แต่ลูกเซฟไปจอยก็ลำบากหน่อยฮะ ยิงสามเข้าสองไปแล้วนะครับผม ยิงสามเข้าสองฮะ แต่มีดีนะ มี ดี
That was a given.
โดดเด่นนะการออกมาตัดบอล
It always was. It's almost criminal to see it.
อันนี้คือผมปล่อยให้ยิงบ้างนะ ไม่ได้ว่าเล่นแบบรับ เต็มที่นะฮะ
The final action of the first half.
ปล่อยให้มียิงบ้าง
Well, there's plenty that can be said about the last forty-five minutes.
จะได้รู้นะฮะผม ถ้าไม่ปล่อยเลยมันก็ ไม่รู้สักทีนะฮะ
One thing that cannot be said is that it's dull.
จ่อๆอย่างนั้นก็เซฟยากครับผม เซฟยาก แต่ถ้ามันเซฟได้มันจะ
Exciting, yes, but
god ไง
no excitement.
ใช่ไหม ถ้ามันเซฟได้มันก็จะเทพเลยไง มันก็จะมีดีตรงนั้นอีกนะฮะ แต่ก็กระโดดเหรอ กระโดดก็ยังไม่ไม่ชัดเจน กระโดด กระโดดดีกว่ามาเออ
Here we go again.
เอ้ย อะไรนะ
Buriram United didn't have a great first half.
สเต เกน
They
ลูกนี้ยังยิงหรือเปล่า
has a go!
ก็ยังได้ครับผม
This could fall anywhere.
แม่ ยิงมาค่อนข้างเบานะ แต่มุมดีก็เลยเซฟได้ นะ
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play.
ยิงสี่เข้า สองครับ ผม อูบาเมยัง
Oh, they could break here.
ดิโก้ฟ อรัน ฟอรัน แทงมาหลุดแล้ว ลูกนี้ออกมาตัดบอลไหมอุ้ย
He's played it through. Going for goal!
โดนไปหนึ่งครับผม
In it goes!
นะ อื
Over the hills and far away!
ม ก็อย่างว่าครับผม <laughs> ก็อย่างว่าแหละนะฮะ
No catching them now!
เฮ้ย ก็มีดี ก็ยัง พอมีดีนะผมไม่
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
ใช่ว่าจะแย่นะก็แย่แหละแต่มันก็พอมี พอมีข้อดีอยู่
The finish was actually bang on too.
บ้างนะผม พอมีข้อดีอยู่บ้างนะฮะ เบนเซม่า มาที่คิมมิก ต อเรสตอเรส
And they've been caught out here. Has a pop!
โอ้ยนะ
Goal!
โอ้โห รู้เลยครับผม จุดอ่อนฮะ จุดอ่อนค่อนข้าง
Well, just another one to add to what has already been an incredible goal.
เยอะเหมือนกัน นะผม จุดอ่อนค่อนข้างเยอะเหมือน กันฮะขนาดตรงตัวก็ยังเข้านะผม ตรงตัวก็ยังเข้านะฮะ
Yeah, by the looks of it, there may be still more to come.
ลูกนี้ นี่เขา ใช้ดูนะผม ตรงตัวก็ยังเข้านะ อาเดรีย น อาเดรียน
Well, it's an inspired substitution.
อาเดรียน
Terrific move by the boss.
ข้อเสียก็เยอะกว่าข้อดี
Well, the instruction from the manager would have been go on.
แน่นอนนะฮะ จะปล่อยให้ยิงอีกสักลูกแล้วกันนะ โอเค
Oh, real danger here.
ตอเรส เบนเซม่าก็ได้อะ เบนเซม่าจัด จัด
And the ball's come out.
จัดดิ เอ
Benzema!
อ นี่แหละคือลูกก๊อตว่ะ
Oh, denied at the last.
ลูกอย่างเงี้ยมันต้องเข้าแล้ว แต่มันก็ยังเซฟได้นะผมว่า ก็มีข้อดีของเขาอยู่ นะ ก็มีข้อดีของเขาอยู่ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดจนใช้เป็นตัวจริงได้นะ ยิงติด
Tries one!
โอเค อีกสักลูกครับผม
Sancho.
ปล่อยอีกสักลูกครับ โอเค ห้าหนึ่งครับ ผมนะฮะ
Added time is up, and there goes the whistle.
สรุปเลยแล้ว กันนะ อาเดรียน
Out-hustled, outmaneuvered, outwitted.
มีดีตรงไหน มีดีตรง ไหน มีดีอยู่สอง
They just couldn't find any way into the game.
อย่าง มีอยู่สองอย่างนะ ที่ผมว่าดีนะ
They are comprehensively beaten.
สองอย่างที่ว่าดี
Look back on the game then, Jim.
นะ ลูกเซฟสวยๆก็มีนะ สองสามครั้งที่เห็นได้นะผม ก็แรงตกไป <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ก็ดีๆเลยก็คือออกมาตัดบอลนี่เด่นเลยนะ ออกมาตัดบอลเนี่ยเด่นนะฮะ แล้วก็กระโดด กระโดดยังไม่เห็นเลยที่รีวิวมายัง ยังไม่เห็นนะ กระโดดว่ากระโดดเซฟดีหรือเปล่านะฮะ แต่ลูกจอจอสองสามลูกเซฟได้นะผม ลูกจอจอสองลูกเซฟได้ ตัดบอลได้นะ แล้วก็อะไรอีกอะ แล้วก็ แล้วก็น่าจะหมดแล้วแหละนะผม ส่วนการเซฟก็ไม่เท่าไหร่นะ ยิงตรงตัวเมื่อกี้ มุมแคบมากยิงตรงตัวเข้าเลย ผมก็ยังงงอยู่ว่าเข้าได้ยังไงนะฮะ ก็ประมาณนี้ผม มีดีที่การออกมาตัดบอลนะฮะ โอเค สำหรับอาเรียนวันนี้ก็ตามนี้ครับผม เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างรีวิวรีวิวยากพอสมควรนะฮะโก โอเคนะผมวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะ ใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.